สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ขอโทษนะที่จินไม่ค่อยได้มา stream นะคะช่วงนี้ พอดีน้องชายแท้ๆเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวันที่ สาม เมษาประมาณตีสาม วันที่สี่ก็เลยต้องออกเดินทางแต่เช้าค่ะ แล้วก็ไปจัดงานศพน้อง อยากมาเล่า อยากมาเล่าประสบการณ์ดีๆของน้องให้ทุกคนฟัง อยากเก็บความทรงจำดีๆเอาไว้ แล้วก็อยากจะบอกกับคนทุกคนว่าไปไหนมาไหนน้องมันก็สร้างแต่รอยยิ้มให้กับคนอื่น ใครๆก็น่าจะรู้จักนะคะช่วงที่จินเล่น พับจี ใช่ไหม ถ้าตอนนั้นคนดู stream จินนะก็จะรู้จักน้อง จี ไอ ซึ่งมันอะว่างจากงานตอนนั้นอะมันก็เลยมา stream ด้วย ประมาณวันสองวัน ตอนนั้นคนดูชอบมันมาก มันทำอะไรก็ตลก มัน มันทำตู้เย็นพังด้วย มันอาบน้ำตอน stream ก็คือจินแปรงฟันให้มันนั่นแหละ แล้วก็เป็นช่วงที่มีความสุขมากเลยเนาะ จินก็อยู่กับน้องมาตั้งแต่เด็กๆนะ เพิ่งห่างกันตอนสองปีที่แล้ว เพราะว่ายายไม่สบาย ยายก็เลยต้องกลับไปอยู่ต่างจังหวัดกับยายกับมาม่าป๊าเอาจริงๆ ยายเพิ่งอายุได้แค่ ยี่สิบสี่ ปีเอง ซึ่งห่างกับจินสองปี จินตอนนี้กำลังจะ ยี่สิบหก ไม่ ไม่คิดไม่ฝัน แล้วก็ไม่อยากเชื่อมาก่อนเลยว่าน้องจะไม่มีน้องอีกแล้วอะขอโทษทุกคนนะ ที่ช่วงนี้จินอาจจะยังไม่เข้มแข็งมากพอที่จะยิ้มได้เหมือนเมื่อก่อน จินอาจจะมา stream ค่ะ แต่อาจจะอยู่ๆแบบอาจจะนึกถึงน้องอะไรเงี้ย อาจจะมีสะอื้นหรือว่าร้องไห้บ้าง ก็อยากขอโทษทุกคนในคลิปนี้ แล้วก็แจ้งข่าวให้รู้ในคลิปนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็กลับมาบ้านที่กรุงเทพแล้ว ได้ฌาปนกิจศพวันที่เจ็ดเมษาเรียบร้อยแล้ว มัน มันบีบหัวใจมากเลย สงสารมาม่า สงสารคุณยาย เพราะว่าคุณยายไม่มีคนดูแลเรา ยายเป็นคนที่ดูแลยายมาตลอด แล้วจินทำงานอยู่ไกลบ้าน จินกลับ กลับบ้านได้เดือนละครั้งสองครั้งเท่านั้น ยายต้องอยู่บ้านคนเดียว ส่วนมาม่าป๊าป๊าก็อยู่อีกที่หนึ่ง เพราะว่าก็ต้องทำงานเหมือนกัน ไม่รู้ว่ายายจะเป็นยังไงบ้าง ยายก็บอกไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่ทำให้เรา ทำให้เราหายห่วงอะไรอย่างเงี้ย แต่ในใจยาย ในใจยาย ก็คงเจ็บ เหมือนกับทุกคนนั่นแหละ ก็คงเสียใจมาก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  เพราะว่ายายเป็นคนเลี้ยง เลี้ยงจินกับเลี้ยงใจมาตั้งแต่เด็ก ใจหาย ตอนนี้ก็ยังไม่เชื่อเลยว่าน้อง น้องเสียแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่เชื่อ ก็ยังนึกถึงตลอด แต่ทำไงได้เนาะ เรื่องมันเกิดไปแล้วอะ เราก็ต้องเดินหน้าต่อไป จินก็ฝากกับทุกคนนะคะว่าถ้าใครมีพี่น้องหรือว่ายังมีพ่อแม่ครอบครัวอยู่ก็พยายามทำดีกับที่บ้านเอาไว้ เพราะว่าไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่งเราอาจจะเสียเขาไปก็ได้ จินยังรู้สึกผิดเลยที่จินไม่ได้ตอบแชทน้องอะ เพราะว่าแบบจินเป็นคนที่ไม่ค่อยตอบแชทใครอยู่แล้วอะ จินเหมือนแบบอ่านแล้วก็รับรู้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้ตอบ เพราะว่าเออคิดว่าแบบเดี๋ยวเราก็คงมีเรื่องคุยกันอะไรอย่างเงี้ย ล่าสุดคุยกับน้องวันที่หนึ่งเมษาก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้คุยอีกแล้วอะ อยากให้ทุกคน ทำดีกับที่บ้านเอาไว้ ทำดีกับคนที่เรา แคร์คนที่เรารักไว้มากๆจะได้ไม่เสียใจ เหมือนจินอย่างนี้ แล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณเงินที่ร่วมทำบุญ ในงานศพน้อง ขอบขอบคุณที่ ขอบคุณที่ช่วยเหลือกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาทั้งใน Facebook ทั้งใน IG ที่บ้านรู้ว่าแบบมาจากช่องจินแล้วก็คนรู้จักจินเพื่อนจินอะไรอย่างเงี้ย ที่บ้าน ที่บ้านดีใจมาก ที่มีคนรักน้อง มากขนาดนี้ มีคนจำน้องได้ ผ่านจากจินอะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะพยายามเข้มแข็งต่อไป และจะพยายามยิ้ม มา stream ให้ได้นะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ จินไปไปก่อนนะ
นายรอเราใช่ปะล่ะแล้วเอ้ย
เสียงดังจังเลยคนจะนอน
โอ๊ย ไอ้เหี้ย โอ้แตกว่ะแตกหนึ่งว่ะ โอ้กลางปีกเลย โอ้แตกว่ะ โอ้แตกว่ะไอ้เหี้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแตกว่ะ โอ้ยแตกว่ะโอ้ยแตกว่ะไอ้เหี้ยโดนแล้วกู โดนแล้วไปโดนแล้วว่ะโดนแล้ว อ่ะ โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูต้องแปรงฟันเลยสัสเอ้ย ชีวิตกูเนาะ
คุณ follow ใหม่ด้วยนะครับ
อืมอืมอืม
อ๋อผมปาร์ตี้อีกแล้ว
เออเออ ข้างล่างเออฮะเออเออ เออเออ
การไป
เออ เออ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 
เดี๋ยวเอาน้ำให้
อืม
บ้วนน้ำบ้วนน้ำ
ไอ้คาแคร์ได้ดีว่ะ
บ้วนน้ำ
บ้วนน้ำจะอะไรเนี่ย
บ้วน